นะคะท่านสิทธิวีพันนพฤกษ์นั่นเองวันนพฤกษ์นั่นเองนะคะวันนี้ท่านก็จะค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะภายในงานการแคร์ให้ของดีกาญจนบุรีการันตีความปลอดภัยค่ะซึ่งงานนี้จัดขึ้นนะคะมาอุดหนุนค่ะแล้วก็ทำการหย่อนลงไปในกล่องนี้ และตอนนี้ค่ะเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะทำการจับนะคะ ขอบพระคุณค่ะผู้โชคดีท่านแรกนะคะได้แก่คุณ พิยาภาพิรอนค่ะอยู่ภายในงานไหมคะ คุณอนงรัตน์ใจอ่อนค่ะอยู่ภายหา น่ารักมากๆวันนี้มีนางฟ้า มา น่ารักมากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะกระเช้านี้นะเป็นสินค้าเกษตรปลอดภัยค่ะและลำดับต่อไปการันตีความปลอดภัยนั่นเองค่ะ เยี่ยมไปเลยนะคะวันนี้สำหรับการจัดงานนี้ทำให้พ่อแม่พี่น้องว่าจะเป็นร้านกาแฟโคย่าสังขบุรีนะคะมาไกลจากสังขบุรีค่ะและก็ร้านต่อเห็นค่ะร้านนี้มีสินค้านะคะมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นกุ้งอบนะคะเป็นถั่วฝักยาวนะคะมีเป็นถุงยาวหน่อไม้ดองโอ้โห น่าทานมากเลยทีเดียวตรวจสอบแล้วเป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะวันนี้พอพูดถึงผลไม้นะก็มาเป็นเรื่องเห็ดค่ะไม่ว่าจะเป็นเห็ดที่ตอนนี้ถ้าสามารถที่จะซื้อกลับบ้านนำไปทำต้มยำหรือว่าเป็นมะละกอฮอลแลนด์มีโปรโมชั่นด้วยนะคะโลละ35 บาท 3 โล 100ค่ะและร้านต่อไปค่ะกับร้านวาสนาโฮมเมดแบเกอรี่ค่ะนี่อยากทานกันข้าวหรือว่าจะเป็นขนมข้าวเหนียวสังขยาโปรโมชั่น